ครับ สวัสดีครับ วันนี้ต่อจาก EP ที่แล้วนะครับ ที่เราเอา ปลากัดลงรัดในช่วง เย็นของเมื่อวานนะครับ ซึ่งเมื่อเช้า ไม่มีใครอยู่บ้านไปทำงานกันหมด จังหวะนั้นแหละครับที่นิ่งๆปลาเขาจะรัดกัน แล้ววันนี้ ผมได้มา จะพาเพื่อนๆได้มาสำรวจดู มาเปิดดูว่า จะได้ไข่ไหม หรือว่าตัวผู้เขาจะสร้างวอร์ด จะมีไข่ในวอร์ดไหม ทำไมเราถึงต้องมาเปิด ช่วงประมาณดึก3 ทุ่ม 2 ทุ่ม เพราะว่าปลากัดเขาเป็นปลากลางวันนะครับกลางคืนเขาจะนอน เรามาส่องเขาเวลากลางคืนอ่ะ ปลาเขาจะไม่ระแวง เขาจะนอนเขาจะไม่ค่อยสนใจเราหรือเขาจะไม่ตื่นไม่ตกใจ แต่ถ้าเราไปเปิดตอนกลางวัน ปลาเขาตื่นเขาตกใจเขากลัวไข่เขาอ่ะเขาจะหวงไข่เขามาก สังเกตไหมครับว่าเพื่อนๆไปกวนเขาไปอะไรเขาอย่างเงี้ย ตัวเมียหรือตัวผู้อ่ะ เขาจะกินไข่ตัวเองที่ว่าไข่หายไข่หายตัวผู้กินไข่ตัวเมียกินไข่ นั่นแหละครับคือว่า ปลาเขาจะดูว่า สถานที่ไม่ปลอดภัยหรือไม่เขาก็จะย้ายลูกอมลูกเขาไปสร้างรังใหม่ แต่ตัวเมียสัญชาตญาณของเขาอ่ะ เราต้องตักเขาออกเลยครับ เพื่อไม่ให้เขากินไข่ตัวเอง ที่เรามาตักกันตอนนี้ก็คือเราจะมาตักตัวเมียออกตอนนี้ก็เป็นเวลา3 ทุ่ม 3 ทุ่มกว่าๆแล้วครับ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูกันว่า กำมังที่เราเพาะไว้ต่อจาก EP ที่แล้วอ่ะ มันจะมีไข่ไหม ไปเดี๋ยวไปดูกันครับเพื่อนๆครับ นี่ครับเพื่อนๆเราจะมาเปิด ดูว่าที่เราเพาะไว้อ่ะ มีไหม มีนะครับ นี่ครับ นี่นะครับ เห็นไหมเห็นไหม ซูมเข้าไป มีวอร์ดในวอร์ดมีไข่ มีไข่อยู่นะครับขาวๆขุ่นๆนั่นนะครับ มีนะครับ ตอนนี้ปลาเขาจะไม่ระแวงนะครับปลาเขาก็จะว่ายตัวผู้ก็จะว่ายอยู่ รอบๆรังของเขา ในวอร์ดของเขาตัวผู้ก็จะเฝ้ารัง แต่ตัวเมียเขาจะเมื่อกี้เห็นตัวเมียแวบๆแล้วตัวเมียไปอยู่ตรงนู้นนะครับตัวผู้จะอยู่ตรงนี้ ตัวผู้จะอยู่ตรงนี้จะเฝ้าจะไล่ตัวเมียออกไปครับ เนี่ยครับ ตัวผู้เขาจะเฝ้าไข่เขาอยู่ เห็นไหมครับ ได้ไข่นะครับเนี่ยครับ กองไม่เยอะเท่าไหร่ครับเพราะว่า ปลายังปลาเด็กครับ ให้เพื่อนๆดูก่อน เนี่ยครับขาวๆเนี่ยครับนี่ไข่นะครับอยู่ข้างใน โอเคสรุปคอกนี้เราได้นะครับอีกหนึ่งชุดของเรา ตอนนี้เราก็ จะให้ตัวผู้เขาเลี้ยงลูกเข้าไปนะครับเลี้ยงลูกเข้าไป เราจะเพิ่งไปกวนเขา ประมาณ 5 ถึง 6 6-7 วันนะครับกว่าลูกปลาจะฟักออกมานั่นแหละอาหารมื้อแรกคือเราต้องเตรียมไว้ให้เขาเลยนะครับถ้าไม่งั้นลูกปลาจะร่วงหมด เดี๋ยวลูกปลาร่วงหมดที่ว่า บางคนอ่ะเพาะปลาได้ไข่แต่ลูกปลาทำไมหาย อาหารมื้อแรกเนี่ยสำคัญนะฮะอาหารมื้อแรก คือเราต้องให้เขาพร้อมพ่อปลาเลย ให้พร้อมพ่อปลา ไม่งั้นลูกปลาเขา ร่วงหาย ตายหมดครับไม่เหลือ ดีไม่ดีพ่อปลาหิวก็อาจจะซัดลูกตัวเองก็ได้ แต่ตอนนี้เราก็ปิดเขาไว้ รออีก 5-6 วันแล้วเขาเข้ามาเปิดดูว่าลูกปลาเขาฟักหรือยังเป็นตัวไหมถ้าเป็นตัวแล้วเราก็ค่อยให้อาหารเขามื้อแรกเลยครับเป็นไรฝุ่นหรือเป็นอาทิเมียก็ได้นะถ้าใครทำอาทิเมียเป็นก็ ให้เป็นอาทิเมีย ก็ได้นะครับ แต่ของผม มีสถานที่ช้อนลูกไล ผมก็จะไปหาลูกไล คือมันมีทำเลทองของผมอยู่ครับ ไปช้อนลูกไลมาให้เขาเป็นมื้อแรก เนี่ยครับพ่อปลาก็จะว่ายวนๆอยู่แถวรังของเขาอะครับ ไล่ตัวเมียออกไปนู่นแล้วตัวเมียไปนู่นแล้ว ตัวเมียไปนู่นแล้วจะไล่เขาจะเฝ้าไข่ของเขา แต่ตอนนี้เราก็ ปิดเขาไว้อย่าเพิ่งไปกวนเขานะครับเดี๋ยวเราจะทำการตักตัวเมียออกไปเลย ทำไมเราถึงตักตอนกลางคืนอย่างที่ผมบอกไว้ต้นคลิปนะครับ ให้ตัวผู้เขาเลี้ยงไข่ ให้ตัวผู้เขา เลี้ยงลูกเขาได้ ถ้ามีตัวเมียด้วยเดี๋ยวตัวเมียก็จะไป กินไข่ หรือไปกวนพ่อปลานะเดี๋ยวเราตักตัวเมียออก ตักตัวเมียแยกออกไปเลยครับ ตัวเมียแยกไปเลยโอ้ไม่ช้ำนะครับดูแล้วไม่ช้ำเท่าไหร่ หางเหิงไม่ขาดไม่อะไรนะครับ เดี๋ยวเราแยกตัวเมียออกมา พักไว้บ่อเนี่ยครับ สรุปได้นะครับนี่ครับ มีวอร์ดมีไข่ เดี๋ยวพอลูกปลาโตแล้วเดี๋ยวเราก็จะ เติมน้ำให้เต็มอ่างเราจะอนุบาลเขาให้เต็ม เราจะอนุบาลเขาให้โตก่อนครับสัก เดือนหรือ2 เดือนนะฮะแล้วค่อย เอาตัวผู้เอาพ่อเขาออก ครับสำหรับวันนี้ เราก็ได้พามาดู วอร์ดแล้วก็ไข่ ที่ว่าเราเพาะไว้เมื่อวานเราลงปลาไว้ช่วงเย็นเมื่อวานสรุปก็คือประสบความสำเร็จนะได้ไข่ปลาและได้คอกแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตอีกทีเดี๋ยวรอลูกปลาโตนะเดี๋ยวจะมาอัปเดตอีกทีหนึ่ง สรุปวันนี้ภารกิจของเราก็เสร็จอีกเหมือนเดิม เดี๋ยวคลิปหน้า จะให้เพื่อนๆ มาดูอะไรเดี๋ยวคอยติดตามรับชมกันด้วยนะครับ ลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับช่องแชมป์เซียนปลา สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ สวัสดีครับผม